สวัสดีค่ะ คลิปสุดท้ายแล้วนะคะ ของการเก็บหอยที่หาดบางแสนค่ะ
หันมาหน่อย
ด้วยวันนี้น้ำขึ้นเร็วมากๆนะคะ ธรรมดาน้ำจะขึ้นประมาณบ่ายสองโมง แต่วันนี้บ่ายโมงนี้น้ำขึ้นมาสูงแล้วค่ะ ผู้คนก็ทยอยเก็บหอยกลับขึ้นฝั่งนะคะ ทุกคนมีน้ำใจมากๆเลย พอน้ำขึ้นเขาก็จะเตือนกันนะคะ น้ำขึ้นแล้วรีบๆขึ้นมา น้ำขึ้นไว ถ้าใครได้น้อยเขาก็จะแบ่งปันหอยให้เลยนะคะ เราเก็บแค่พอกินนะคะ เก็บไปเล่นไป จุดประสงค์ก็อย่างที่บอก อยากจะมาถ่ายภาพ อยากจะมาเห็นกับตาว่าหอยอ่ะ หอยแมลงภู่และหอยต่างๆเขาอยู่ยังไงนะคะ คราวนี้ก็รู้แล้วค่ะ หอยตลับ หอยกระปุก หอยกระพงเนี่ยค่ะ เขาจะฝังอยู่ในทรายนะคะ ยิ่งหอยกระพงนี่นะคะ เราเอามือควานควานไปในน้ำเนี่ยค่ะ เขาจะปักอยู่ค่ะ เขาจะปักขึ้นมาเหมือนต้นไม้ เขาจะอยู่กันเต็มเป็นชุมชนเลยค่ะ คล้ายๆหอยแมลงภู่นี่แหละ แต่เขาทิ้งตัวอยู่ในทรายแล้วเขาก็มีราก หอยทุกอย่างจะมีรากนะคะ ยกเว้นหอยตลับ หอยกระปุก หรือหอย หอยหวานเนี่ยเขาจะไม่มีรากนะคะ เขาจะฝัง อันนั้นเขาจะฝังอยู่ในทราย เราต้องคุ้ยเอา แต่ว่าหอยกระพงเนี่ย เขาจะตั้งขึ้นมาค่ะ กับหอยอะไรไม่รู้ที่เป็นรูป เป็นรูปสามเหลี่ยม เหมือน เหมือน เหมือนพัดหรือเหมือนอะไรสักอย่างเนี่ย เขาก็จะปักอยู่ค่ะ เราเอามือควานควานดูเราก็จะรู้ แล้วเขาจะอยู่กันเป็นพืช เต็มพืชไปหมด เป็นแถวเป็นชุมชน คือเราก็เอามือคุ้ยทรายแล้วก็ดึงขึ้นดึงขึ้นค่ะ เพราะเขามีรากอยู่นะคะ แต่คนที่เขากินอยู่ที่นี่เป็นประจำหากินอยู่นี่ประจำ เขาบอกว่าหอยกระพงอ่ะ คนที่เอาไปขายด้วยเขาบอกเขาไม่นิยมกินกันหรอก เพราะว่า ตัวเขาเบาเนื้อเขาก็น้อยเนี่ยแต่ส่วนมากเขาเอาไปผัดกะเพรานะคะ
สายอ่ะเปิ่นยังใส่กระสอบกันยังบ่ตาย
อร่อยเปลือกบางค่ะไม่เปลือกหนา
เปิ่นยังใส่กระสอบกันยังบ่ตาย
ไม่เปลือกหนาหนักเหมือนหอยหอยกระปุก หอยตลับหรือ หอยหวานหรือหอยแมลงภู่นะคะ เปลือกเขาจะบางๆออกสีแดงอมน้ำตาลนิดนึง ก็เลยได้รู้จักหอยหลายชนิดนะคะ อันนี้ก็ยังไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญเท่าไหร่ คราวหน้าถ้ากลับบ้านน้ำลงก็จะไปอีกค่ะ จะไปศึกษาดูว่าหอยต่างๆเขาเป็นยังไงที่นี่มีปูด้วยนะคะ บางคนเขาเห็นเนาะเขาตาดีเราไม่รู้หรอก เขาจะเห็นปูอยู่ตรงหลืบนี่เขาก็จะเก็บไปนะคะ ปูทะเลค่ะ สีน้ำตาลอ่อนสวยๆค่ะ ไม่ดำเหมือนที่เขาเลี้ยงนะ ปูเลี้ยงนี่จะดำสนิทเลยเนาะ นี่จะออกสีน้ำตาลออกเขียวสวยค่ะ บอกไม่ถูกค่ะ ถ้ามาแล้วถึงจะรู้นะคะ แก้วนี่มาเพื่อไม่ได้มาเพื่อความสนุกหรอกค่ะ มาเพื่ออยากจะรู้จะเห็นนะคะ แล้วก็ตื่นเต้น คนเราไม่เจอ ไม่เคยเจอ ไม่เคยเห็นเนาะ เราเป็นคนแม่น้ำนะคะ แม่น้ำก็ไม่เชิงบ้านเรามีแต่ภูเขาเนาะทางเหนือ ก็ผู้คนมีน้ำใจอย่างที่บอกค่ะเนี่ย เขาเริ่มทยอยกลับมาแล้วบอกขึ้นได้แล้วหนูเอ้ย ยิ่งคุณพี่ที่ให้ ความรู้เรื่องหอยที่คลิปแรกๆนั่นนะคะ ที่แก้วลงไป เนี่ยเขามาเขามาจากน้ำลึกเขาบอกว่าหนูเอ้ย เก็บเก็บไปเร็วๆน้ำขึ้นแล้วลูก เดี๋ยวน้ำขึ้นไม่ทันนะ ออกไปไม่เป็นนะ อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ห่วงเนาะ แล้วเขาย้ำว่าเก็บเอาตัวที่ ในน้ำนั่นนะ ข้างบนไม่ต้องไปเสียดายหรอก เขาอ้าปากแล้วยังไงเขาก็ตาย เราเก็บไปเราก็กินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย มันจะมีกลิ่นนะคะ
อันนี้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
แล้วเนี่ย
อันนี้ตัวใหญ่หน่อยนี่คัดเอา
เราก็ เก็บขึ้นมาแล้ว เราขึ้นมาบนฝั่งแล้วค่ะ
อันนี้คัดเอาอันนี้รีบเก็บน้ำมันเยอะแล้ว
นี่เลยเนี่ยมืออาชีพเขามาไม่ถึงชั่วโมงนะคะ
น้ำมันขึ้น
เขาไปตรงน้ำลึกๆ เขาได้แต่ตัวใหญ่ๆเขาเลือกเอา เขาก็ได้เนี่ยค่ะ หอยนางรมอะไรด้วยนะคะ ส่วนเรานะหรือพี่น้องมาดูเลย
ได้หอยอันนี้ด้วย จับแล้วน้ำขึ้นแล้ว หอยนางรม หอยสังมั้ง มัวแต่เล่นได้เท่านี้แหละ กลับแล้วนะน้ำขึ้นแล้ว เห็นระดับน้ำไหมคะ ที่ขาวๆนั่นน่ะน้ำจะขึ้นมาถึงขนาดนี้แหละ ทุกคนขึ้นหมดแล้ว นี่ บ้านหอยนางรมอยู่นี่ นี่คือ นี่ฮะที่เราไปหามาตรงนู้นน้ำเริ่มขึ้นมาแล้ว ถึงเวลากลับแล้ว นู่น ได้ไปแล้วค่ะคนสองครึ่งกระเป๋า ถ้าได้เยอะกว่านี้หิ้วไม่ไหว เฮ้ หอยนางรมทั้งนั้น วันนี้น้ำขึ้นเร็วนะคะ กลับบ้านกัน บ่ายโมงน้ำขึ้นมาหมดแล้ว แต่เราสามารถมาสามารถหาหอยกระปุกแถวนี้ได้นะ เห็นไหม บรรยากาศดีดี ทางลง ใต้น้ำก็จะเป็นหินอย่างนี้แหละค่ะที่เราไปเก็บแล้วเวลาเดินต้องระวังเพราะว่า อยู่ใต้น้ำจะมองไม่เห็นแล้วหอยก็จะเกาะอยู่ตามหินอย่างนี้แหละ ก้อนหินหน้าตาแปลกๆเยอะเลย นี่ยังมีร่องรอยของน้ำอยู่เดี๋ยวน้ำก็จะขึ้นมา เต็มเลย อืม กลับบ้านกัน ได้หอยไปสองถุง สองครึ่งถุงนะคะ นี่เลย เดี๋ยวน้ำก็จะขึ้นตรงนี้แหละ ไป กลับบ้าน นู่นค่ะ แบก แบกมาแล้วได้คนกระสอบกระสอบ น้ำไว้สักชั่วโมงสองชั่วโมงให้เขา เขาคลาย คลายทรายออกมาก่อนนะ ให้เขาปล่อยทรายออกมาจากตัวเขาก่อนแล้วถึงจะทำกินได้นะคะแช่น้ำจืดไว้ก่อน ปูลองยิบมาอีกแล้วยิบใส่มือโงบมา โงบขึ้นมาโงบนี่เนี่ย ภาษาเหนือโงบ <laughs> โงบหมายถึง <laughs> โกย ก็คือได้โงบก็คือโกยนะคะ โงบขึ้นมาหน่อยโชว์หน่อย มีหอยสังมีหอยสังนี่ด้วย หอยเลยเอ่ยมีหอยหลายอย่างเลยนะตัวแดงๆก็มี นี่มีมีดดาบด้วยมีปักทรายอยู่นะ เหมือนใบพัดเรือเลยเหมือนใบไม้เลยเนาะ มีหอยสีแดงๆด้วยเขาเรียกว่าหอยกระพงอันนี้หอยตลับก็ได้ หอยกระพง มีหอยกระพงนี่เยอะเลยแต่เขาไม่นิยมกินกันเขาบอกสู้อร่อยสู้หอยแมลงภู่ไม่ได้คือมีให้เลือกนะสวยเลือกได้ ก็จะเอาแต่หอยแมลงภู่แล้วก็เลือกแต่ตัวใหญ่ๆ